สองคนนั้นเขาสวีทกัน ใช่เหรอ เล่นอะไรกันเนี่ย เปล่า เปล่านี่คืออะไร เปล่านี่คืออะไร อะไรคือเปล่า ใช่ใช่ดูมาสักพักแล้ว ก็อ่านมีกิ๊กเยอะ มีกิ๊กเยอะตอนไหนวะ อะไร สรุป นอกใจเราว่างั้น เราจะมีบ้าง แฟนเองบอกโสดอ่ะอันขายเราทิ้งแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมเวลาประมาณเที่ยงคืนจะตีหนึ่งนะฮะ คือช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของการอัดคลิปของผมนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยแฟนผมเนี่ยเขาแทบจะไม่ค่อยได้มาเล่นกับผมนะฮะ จะเห็นออนเกม แต่เวลาเข้าห้องเนี่ยก็ไม่เจอกันสักที ผมก็เลยเกิดความสงสัยครับว่า แฟนผม เพื่อนผม เพื่อนผมเขาออนเกมพร้อมกันนะฮะ แต่เขาไปอยู่ตรงไหนวะหรือไม่แน่นะฮะ อาจจะอยู่ในห้องวี นั่นไง อยู่ในห้องจริงๆด้วย ทำอะไรกันอยู่เอ่ย โอ้ย ตึงๆ เขาอยู่ไหนกันนะ อ๋อ นู่นนั่งเรืออยู่ สามทุ่มครึ่ง ไปเลยพี่หำน้อย มานี่มาเบบีของพี่ อะไรวะเนี่ย มาเล่นกับเราแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอ อ๋อ เรามีคนใหม่แล้ว ฮะ เราอยากเป็นคนใหม่สำหรับเธอนะ ว้าว เขาคุยอะไรกันนะ แต่เรากับอันเป็นเพื่อนกันนะสิ แต่เราตัดเพื่อนได้เพื่อเธอ ฮะ เพื่อนกันก็มันดี สรุปกิ๊กกันนะ โอ้โห มันกิ๊กไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย มันประกาศกันขนาดนี้แล้วเนี่ย รอคำตอบอยู่นะ ถ้าเธอโอเค เราพร้อม OC โอ้โห พร้อม OC ด้วย เขายังไม่บอกได้เปล่า สำหรับเธอได้เสมอ เออ ยาวอ่ะ ยาวอ่ะ ไปล่าห้องอื่นไหมมีคนมา เห็นผมแล้วดิ อย่าไปสนใจมัน แค่อากาศ โอ้โห นี่คุณพูดอย่างนี้เหรอครับ อันดูแฟนต้าทำกับนายสิ เขาสวีทกัน แฟนเก่าเพื่อนคือแฟนใหม่เรา จุกจุกจุก อยู่ไหนกันวะ เล่นอะไรกัน ถ้าเธอมีใจ101ก็แค่ปากซอย ฮะ อะไรวะ มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย คุยอะไรกันเนี่ย โอ้โห พิมพ์ โอ้ มือสั่น มือสั่น เตงเขาว่าชาวเลมันตายหมดแล้วแหละ มันคุยกันแบบนี้เลยเหรอวะ สองคนนั้นเขาสวีทกัน ใช่เหรอ เล่นอะไรกันเนี่ย เปล่า เปล่านี่คืออะไร เปล่านี่คืออะไร อะไรคือเปล่า ใช่ใช่ดูมาสักพักแล้ว ก็อ่านมีกิ๊กเยอะ มีกิ๊กเยอะตอนไหนวะ อะไร สรุป นอกใจเราว่างั้น เราจะมีบ้าง แฟนเองบอกโสดอ่ะ อันขายเราทิ้งแล้ว แฟนเองบอกโสดอ่ะ เราก็เลยพร้อมเสนอตัวดูแลแทนไงเพื่อน โอ้โห โอ้ มันคือว่าวแนวนั้น คือว่าวแนวนั้น อย่าทำเป็นหวง อ๋อ ไม่พอใจวัดได้นะ ถ้าอยากจะ คุณคิดว่าผมไม่กล้าเหรอครับ คุณดูค่าหัวผมซะก่อนเอา 30M เท่ากันเลยนี่หว่าเพื่อนกับผู้หญิงเราเลือกผู้หญิงว่ะโอ้โหเพื่อนกับผู้หญิงเลือกผู้หญิงว่าสั้นอันนี้มันเข้ากับวลีอะไรบางอย่างเลยนะเนี่ยวลีอะไรนะเห็นอะไรดีกว่าเพื่อนนะโอ้โหนี่เรารู้จักกันมากี่ปี 5-6 ปีได้แล้วมั้งเจ้าแบบนี้ใช่ไหมเจ้าแบบนี้ใช่ไหมครับมานี่บอกใครวะแฟนนายแจ่มดีนะเราขอละกัน ที่เขาเล่นน่ะเขาหยอกผมหรืออะไรวะเขาหยอกผมหรือเขาเอาจริงวะเนี่ยพูดจริงหรือล้อเล่นครับนี่พูดจริงหรือล้อเล่นครับเอาโรงงานมายังไงมาตีโรงงานไหม ขึ้นมาคุยกันก่อนไหม ผลดีกว่าแฟนอะไรคือผลดีกว่าแฟนหน้าเหมือนหม่ำจกมกเหรออะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าแอบมาเล่นกันแบบนี้หลายคืนแล้วเนี่ยไม่ได้มาเล่นตลกคนเขามีใจให้กัน ไปเร็วจังวะไหนมาคุยกันให้รู้เรื่องสิมาคุยกันให้รู้เรื่องสิเอาติด มาคุยกันให้รู้เรื่องสิ สรุปเอาไง เอาไง อย่ามัวแต่ตีพิมพ์มาจริงแน่นอนดูมาสักพักแล้วอันนี้ก็ยุจังเลยเดี๋ยวอะไรว่ามาโอ้นี่ผมมือลวนเลยเนี่ย จะเลือกใคร เอาผลก่อน จะเลือกใคร ทิ้งกันแล้วนี่ ทิ้งตอนไหน เลือกคนใหม่อยู่แล้วโอ้โห หมายความว่าไงอะเลือกคนใหม่งั้นเหรอ ใครไม่รู้เอาเราไปขายผู้หญิงเขาไม่เอาแล้วปล่อยไปเถอะ ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะอันนี้เสียงผมเปลี่ยนแล้วนะสรุปไม่เล่นนะมาวัดกันแบบลูกผู้ชาย เอาดิ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหน 30M กล้าไหมกล้า 30M กล้าอยู่แล้ว นั่นเหรอโอ้โหแม่งยืนรอด้วย มาดิ มาดิ เพื่อนกันกับเรื่องผู้หญิงอ่ะตัดก็ตัดครับตัดก็ตัด เราขาดกันวันนี้แหละผู้หญิงสำคัญกว่าเสมออ๋อโอเค ก็มาดิครับมาดิ มาดิไม่ต้องทำเป็นยิงไปที่อื่นมาดิมาดิ เดี๋ยวกูมีด้วยนะกีตาร์บุ๊กเนี่ยเดี๋ยวกูมีด้วย นี่ ตายไปหลุดคอมโบ หน่อย เฮ้ย เสียดายลืมไปเปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าเงือก โอ๊ย ตายไปสิวะ เอ้ย หาขี้หลบเยอะจริงๆ เอ้ย เออ เออ โอ้ย เอาดิ เอาดิ อืม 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 เฮ้ยจะตายแปลงร่าง มาเลย แปลงร่างเหมือนกันจับ จับไม่โดน โอ้ยแน่ อืม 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 อุ้ยอุ้ยเลือดไม่พอเลือดไม่พอเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่ดิ ได้แค่นี้เหรอจะมาแย่ง เอา มันจะลวนอะไรขนาดนั้นมือกูเนี่ย รู้ว่าเล่นได้แค่นี้เลือกคบเป็นเพื่อนนานแล้วเอาใหม่ดิ มาดิ รอบนี้กูไม่แพ้แน่ มา มาดิ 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 มาอุ้ย มาดิ มาดิ ตายไป เฮ้ย เฮ้ย มาอีกรอบดิ อ่อนให้หรอกโธ่อ่อนให้แม่ทำเป็นมาสู้อีกรอบนี้แล้วตัดเพื่อนกันไปเลยแล้วห้องวีนี่ยกให้แค่นั้นแหละอยากเล่นอะไรด้วยกันเล่นไปเลยทีเนี้ย มาดิให้เปิดก่อนเลยมา มาดิ ผลเสือเหรอ ไม่ถ้าเป็นเผ่าเงือกจะง่ายกว่านี้ โอ้โห มาดิกด skill เผารัวๆโคตรโกงเลยผลเนี่ย จะไม่ยอมเลือดลดหรอก มา ไม่โดน มาดิโอ้ย สู้ยากจังเว้ย ก็แค่ผลเสือ เอาดิ โอ้โหตีเข้าโคตรยาก skill เผาใช่ไหมเนี่ย มาดิ มาดิ เอาใช้กีตาร์บุ๊กเหรอ เออ เชี่ยเลือดไม่ลดเลย โอ้ย ปัดโถไว้ เออ เฮ้ยไม่ยอมตายหรอกเว้ยไอ้ ไอ้ ไม่ยอมหรอกเว้ย ไอ้ เป็นไงจับใจไว้ เอาไปเถอะผู้หญิงแบบนั้นน่ะ หาใหม่ได้เว้ย